ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้ เราจะมาทำการหวัดดีบอทนะ นี่ครับ เจอแล้วนะครับ ผู้ต้องหาหนึ่งรายนะครับ วันนี้เราจะทำการตามนางไป นะ ว่านางเป็นบอทจริงหรือเปล่า ดู ปั๊บตี นะผมจะฮิวดูนะ เฮ้ย ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบฆ่า ไอ้ งานโอ้โห สุดยอดอะ ไม่ยอมแพ้นะ ครับชื่อตัวละคร ทักไป เงียบเงียบ ตอบด้วย ดีจ้าดรอดีนะครับ จะ เงียบนะครับอ๋อ เดินตามมาแล้ว ช่วยออกช่วยออกเฮ้ย เอากำ เฮ้ย อย่า เฮ้ยเราพัดภาคกับนาง อย่างนะ นี่ครับบอท return ไม่บอทได้ไม่บอก กันบ้างล่ะฮะ นะครับบอทก็กลับมาแล้วนะครับ นางยังมีชาวแก๊งอีกสัก 2-3 ตัวนะครับแต่ว่า ตามหาลำบากหน่อย นะฮะ เฮ้ย เดินตีตั้งแต่เย็นแล้วเนี่ย สวัสดีฮัลโหล บอทหรือเปล่าจ๊ะ มีบอทตอบด้วย นะเฮ้ย เดินแบบ บือเข้าไปเลยตีเลยอะ ยอด เฮ้ย ต้อง เปดให้หน่อย อุ้ยโอ้โห โหด กันใจเย็น ไม่ได้ตั้งให้แจมด้วย อุ้ย โอ้ยโอ้ยไม่เข้า แย่แย่แย่ งานนี้โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตัวนี้โดนแน่ ไม่ได้ใต้เท้า เฮ้ย กดยาเร่งได้ด้วยอ่ะเฮ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวดิ กด แลกเปลี่ยน เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวจำเพื่อนสิ อุ้ย ไปไหนไปไหนจะไปไหน ก่อนรอตัวต่อไปก่อน แถวนี้ นี่เราจะจับนางไปคุกให้ได้เลยนะ A B A B เฮ้ย ผ่านไปผ่านไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิโอ้โธ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าว โอ้ เดี๋ยวเฮ้ย บอทหาย ไปไหนแล้ว คาดตากันไปแป๊บเดียว ก่อนเดี๋ยวก่อน วิ่งหาแล้ว อาจารย์ นะตอนนี้ก็เริ่มมีบอทกันมาแล้วนะ ใครว่าบอทไม่มี ใช่นะ มาแล้วไม่แบ่งด้วย เราตามหาเพื่อนนางก่อนเพื่อนนางน่าจะอยู่แถวๆนี้ ฮัลโหล ภารกิจวันนี้นะครับตามหาบอทจับบอทนะฮะ คนเดียวยากนะนี่ เวลน้อยด้วย ไปไหนแล้ว จะมีอยู่สัก สองตัวนี่แหละผมเจอนะ แต่ว่า จับไม่ทันนะตอนนี้ ตามหา ต่อไป เนางไปไหนแล้ว ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไปไหนแล้วแม่นางบอทของเรานะครับ ตอนนี้ เจอแล้วเจอแล้ว มาแล้วมาแล้ว นะวันนี้ ปั๊บอุ้ย ก่อนกดผิดกดผิด มาตรงนี้ กดง่ายเลย อ๋อ ว้าว มันอะไรนะขอ AB เหรอ เฮ้ยเราจะฆ่าสายตากับบอท เฮ้ยไปนู่นแล้ว ไปแล้วไปไหนแล้ว มานี่แล้วเจอนี่แล้ว อย่าหนีฉันไป จะจับบอทจับบอท เฮ้ย นะ เดี๋ยวกัน ดูซิว่านางรูทของไหม อุ้ย ทำไมนางไม่ตก มันเป็นผีดิบหรือเปล่าชุบสิ ไม่ได้ นางไม่ใช่ผีดิบนางเป็นหุ่นยนต์ เฮ้ย นางเป็น robot หวัดดี robot ปักปัก โอ้โหเดินย้อนแบบสไตล์บอท unable to root walk นะครับ กินข้าวยัง กิน กินเสร็จ พิมพ์กินหายเลย เดี๋ยวกัน ออมบ้านแล้วเปล่า หายไปเลย นะจ๊ะ ไปไหนแล้วอ่ะ วิ่งหาวิ่งหา เราต้องอยู่แถวนี้แหละ